ครับ
ที่สุทธิสารคงไม่ใช่โซนนิ่งที่เราจัดนะเขาเล่นกันเองใช่ไหม
ครับครับไม่ใช่ครับเขาเล่นกันเองครับผม
ครับ ครับขอบคุณนะ
ครับ ขออนุญาตท่านประธานครับต่อไปยังมีหน่วยงานเครือข่ายที่สำคัญอีก3หน่วยครับที่จะนำเสนอข้อมูลนะครับหน่วยแรกเป็นของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับหน่วยที่2เป็นของมูลนิธิเมาไม่ขับครับและหน่วยที่3ก็เป็นผู้อำนวยการเครือข่ายลดอุบัติเหตุนะครับขอเชิญผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยครับ
กราบเรียนท่านประธานและ ที่ประชุมที่เคารพครับ ผมจรัญ ศรสวัสดิ์ครับผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยครับ ในส่วนของสำนักงานคบพ.และภาคอุตสาหกรรมประกันภัยครับเราในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราได้ดำเนินการในเชิงรุกก็คือ ภาคอุตสาหกรรมประกันภัยก็ได้จัดรณรงค์ในเรื่องของการลดอุบัติเหตุนะครับตรวจรถก่อนเดินทางก็ดีสวมหมวกนิรภัยก็ดีนะครับและก็ให้รางวัลสำหรับผู้ที่ขับขี่ปลอดภัยก็ดีนะครับนั่นคือ กิจกรรมในเชิงป้องกันครับแต่ว่าในเรื่องของการประกันภัยเมื่อความสุขผ่านไปความทุกข์เริ่มเข้ามาดังปรากฏตัวเลขที่ได้ท่านได้แจ้งต่อที่ประชุมแล้วนะครับระบบประกันภัยก็จะเข้ามารองรับเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น ต้องเรียนว่าในเรื่องของการประกันภัยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้ที่เสียชีวิต321รายก็ดีนะครับหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 3,040 ราย ก็ดีหรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและไม่ได้แอดมิดก็ดีอีกเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับ ต้องเรียนว่าบุคคล ทั้งหมดนั้นเป็นผู้ประสบภัยจากรถตามพระบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเขาเป็นผู้ประสบภัยจากรถเขาก็ได้รับการบรรเทาเยียวยาตามกฎหมายประกันภัยก็คือที่เราเรียกติดปากกันก็คือประกันภัยพรบรถนะครับ ต้องเรียนว่า ผู้ที่เสียชีวิต321รายนั้นน่ะ เป็นผู้ประสบภัยจากรถที่จะได้รับความคุ้มครองจากระบบประกันภัยพรบเป็นเงิน 200,000 บาทต่อรายครับ ในขณะที่ผู้บาดเจ็บ จะได้รับความคุ้มครองจากระบบประกันภัย เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 50,000 บาทต่อรายครับนั่นคือผู้ที่ประสบภัยจากรถที่มีประกันภัยพรบนะครับ ในขณะเดียวกัน 2,000 กว่าครั้งที่เกิดเหตุนะครับผมไม่แน่ใจว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุนั้นมีประกันภัยพรบครบทั้งหมดหรือไม่ แต่ถ้าหากว่า รถที่เกิดอุบัติเหตุนั้นไม่มีประกันภัยพรบครับ ผู้ที่ประสบภัยจากรถทุกคน จะได้รับการคุ้มครองจากระบบประกันภัยเช่นกันแต่การขอรับค่าเสียหายนั้นน่ะต้องเรียก ขอรับจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถซึ่งตั้งอยู่ที่สำนักงานคปภ.ครับ บุคคลที่ประสบภัยแล้วรถคันนั้นไม่มีประกันภัยเขาจะได้รับความคุ้มครองเฉพาะค่าเสียหายเบื้องต้นครับก็คือในกรณีบาดเจ็บความคุ้มครองเขาไม่เกิน 15,000 บาทแต่ถ้าเสียชีวิตจำนวน 35,000 บาทครับนี่คือระบบเยียวยาที่ประกันภัยเข้ามารองรับหลังจาก อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ขอเรียนว่าการขอรับค่าเสียหายไม่ว่าเสียชีวิตก็ดีหรือบาดเจ็บก็ดีนะครับ หากรถนั้นมีประกันภัยพรบให้ขอรับที่บริษัทประกันภัยที่รับประกันไว้ แต่ถ้าไม่รถนั้นไม่มีประกันภัยก็ขอรับได้ที่กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยนะครับ ในรายละเอียดการขอรับเงินทั้งหลายนะครับหากว่า ต้องการข้อมูลในการขอรับเงินเพิ่มเติมท่านสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนประกันภัย 1186 นะครับและก็ ตรวจสอบข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานคปภ.ก็คือ oic.or.th นะครับ เรียนว่าสำนักงานคปภ.มีหน่วยบริการด้านการประกันภัยทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดแทบทุกจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนที่ เป็นทายาทของผู้ที่เสียชีวิตก็ดีหรือว่าผู้ บาดเจ็บก็ดีขอรับค่าเสียหาย จากการประกันภัยได้และก็ติดต่อ ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.ตามจังหวัดต่างๆสำหรับในกรุงเทพมหานครสำนักงานคปภ.ตั้งอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกครับตรงข้ามศาลอาญานะครับก็ขอเรียนต่อที่ประชุมเพื่อทราบครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะและขณะนี้ดิฉันอยู่กับท่านพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็ท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเราจะไปคุยถึงการสรุปภาพรวมของการรณรงค์7วันอันตรายในการทำงานของปภ.ที่มีกระทรวงมหาดไทยท่านเป็นเจ้าภาพนะคะว่าประเมินในปีนี้เป็นอย่างไรและจะมีทางในการปรับปรุงแก้ไขในปีต่อไปหรือการหยุดยาวในช่วงเทศกาลต่อๆไปอย่างไรบ้างคะ
ครับ
ก็ ภาพรวมของปีนี้ก็เสียชีวิตนะครับถือว่าคงที่
ค่ะ
คือปีที่แล้วนี่เสียชีวิต230ราย
ค่ะ
ปีนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
231แต่จำนวนครั้งอุบัติเหตุนั้นลดลง300กว่าละครั้งคือปีที่แล้ว
ค่ะ
3,000 กว่าปีนี้เหลือ 2,828 ครั้ง
ค่ะ
ลดลง300กว่าครั้ง
ค่ะ
ผู้บาดเจ็บก็ลดน้อยลงนะครับจำนวนครั้งลดน้อยผู้บาดเจ็บลดน้อยลงแต่ โชคไม่ดีที่ว่า อุบัติเหตุแต่ละครั้งนั้น ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ เสียชีวิตเพิ่มเพียงรายเดียว
ค่ะ
นะครับ
จากปี 2515 เพิ่มมา1รายแต่ว่าสถิติถ้าไปไล่เรียงกันดูแล้วเนี่ยภาพรวมเนี่ยสาเหตุก็ยังคงเมาไม่ขับเหมือนเดิม
ครับ การเมาแล้วก็ไปขับ รถจักรยานยนต์เป็นสาเหตุที่สูญเสียชีวิตมากที่สุดปีที่แล้วเกิดจากคนตายเนี่ยเกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากผู้ที่
ค่ะ
ขับเมาแล้วขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ค่ะ
82% ปีนี้ลดเหลือ 76%
ค่ะ
ครับก็จากหลังจากที่ควบคุมเนี่ยลดลงได้นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ มันยังเป็นสาเหตุเรื่องการเมาอยู่ทั้งหมด 39% สาเหตุจากการเมา
อือฮึ ก็ ค่ะก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะแล้วก็ถ้าเทียบจากสถิติในตั้งแต่ช่วงปีใหม่หรือว่าในเทศกาลอื่นๆที่หยุดยาวเนี่ย ก็ยังเป็นประเภทเดิมๆคือรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัยเหมือนเดิม
เราห้ามไม่ให้เขาขี่จักรยานยนต์ไม่ได้นะฮะแล้วก็ไอ้เกี่ยวกับการสวมหมวกเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือกันนอกจากกรุงเทพแล้วต่างจังหวัดเนี่ยมักจะไม่สวมหมวกแต่ที่จังหวัดระนองเนี่ยเขารณรงค์สำเร็จ
ค่ะ
ประชาชนร่วมมือสวมหมวกกันเขาก็ไม่มีเสียชีวิตเลยนะฮะปีนี้ก็เนี่ยถ้าเผื่อผมคิดว่าการรณรงค์เนี่ย ได้ผลน้อยนะฮะแต่ที่ระนองก็ทำสำเร็จเพราะว่าผู้ว่าเขาลงมาแล้วก็มีประชาชนเขาร่วมมือผมคิดว่าต่อไปปีนี้ คงจะให้ทางศูนย์เนี่ยลองคิดดูที่ว่าเราเริ่มจะบังคับใช้กฎหมายให้เข้มขึ้นอีกหน่อย เฉพาะอำเภอเมืองในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ควรจะสวมหมวกกันน็อกให้หมด
อืม
นะครับ
เห็น
เริ่มก่อน
ค่ะ
เริ่มตรงนี้แล้วค่อยขยายไปแม้ว่าจะมีตัวบทกฎหมายบังคับใช้อยู่ก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถปฏิบัติได้แล้วครับเพราะประชาชนไม่ร่วมมือ
อืม ต้องเน้นความร่วมมือการสร้างจิตสำนึกของประชาชนด้วย
ครับ ครับ
ในเชิงปฏิบัติเนี่ยเห็นว่าจะให้หน่วยงานในจังหวัดเองได้มีการทำแผนประจำปี ส่งเข้ามาด้วยให้กับกระทรวง
ก็คราวนี้นะฮะจากทุกๆครั้งที่จะมีเทศกาลต่างๆเนี่ยมีกรณีพิเศษอย่างเงี้ยก็จะต้องทำแผนเข้ามาแล้วก็มารวบรวมที่ศูนย์แล้วเสร็จแล้วก็อาจทางพื้นที่เนี่ยเขารู้ว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเกิดจากอะไรแล้วเล็กๆน้อยๆอันนั้นเนี่ยอาจจะแยกประเภทมาแล้วมารวมที่ศูนย์แล้วทางศูนย์เนี่ยจะคำนวณแล้วก็ว่า
ค่ะ
ดูซิว่ามันจากอะไรแล้วก็แยกแยะประเภทแล้วก็ร่วมมือกันประชุมกันนะฮะออกว่ามันสาเหตุเพราะอะไรซึ่งวันนี้เราก็ได้สาเหตุมากหลายอย่างนะฮะที่เกิดจากการเสนอแนะ
ค่ะ ค่ะ มีอะไรบ้างคะ ค่ะ
จาก เมาไม่ขับจาก
ค่ะ
ภาคบูรณาการสาธารณภัยเนี่ยก็เขาก็สรุปมาว่า ทางเมาไม่ขับบอกว่าวันที่13 เมษายนเนี่ยงดดื่มสุราสักวันนะงดขายงดดื่มเลยครับ
ค่ะ เสนอเลยปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ไหมคะที่จะงดให้ขายสุราหรือว่าดื่มสุราในวันที่13 เมษายน
แต่ก็ทางมีผู้ฝ่าย สาธารณภัยนี่ก็เสนอว่า ไม่ให้ขายเลย7 วัน
ค่ะ
ไม่ให้ขายมัน
ไม่ใช่แค่13แล้วยาวไปเลย7 วันค่ะ
ครับยาวไปเลย 7 วันก็ความคิดยังแตกต่างอยู่เดี๋ยวก็ทางเป็นหน้าที่ของศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องมาดูว่าวิเคราะห์ดูว่า
ค่ะ
เราจะทำได้แค่ไหนนะฮะ
ค่ะขออนุญาตถามท่านในฐานะเลขานุการศูนย์สปท.นะคะท่านอธิบดีชัดชัยคะการทำงานการผลักดันของเจ้าหน้าที่ในปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างประเมินการทำงานพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องเรียนนะครับว่าศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์ของรัฐบาลนะครับซึ่งมีการทำงานร่วมกันหลายกระทรวงทบวงกรมโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งในครั้งนี้ท่านมอบให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจโทชัด คุณหลกมาเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเป็นทีมงานรัฐบาลครับแล้วก็ทำตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติและไม่ได้ทำเฉพาะช่วงเทศกาลครับเราจะทำทั้งปีแต่ถ้าถามว่ามาตรการการทำตรงนี้เราก็เน้นในเรื่องของ1การเน้นการมีส่วนร่วมภาคประชาชน
ค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านมาร่วมกันหมดและเน้นแทนที่จะกำหนดเป้าหมายก็คือพื้นที่แข่งกับตัวเองโดยมีการปรับแผนทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ถือว่าภัยทางถนนเนี่ยเป็นสาธารณภัยประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ในจำนวน 18 ประเภทเนี่ยเราก็เป็น1ภัยนั้นต้องมีการทำแผนต้องมีการซ้อมมีการวิเคราะห์มีการศึกษาหาแนวทางเหมือนกับที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวมาสักครู่นี้นะครับแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเราจะสอบถามถึงหน่วยงานเครือข่ายทั้งภาคราชการภาคเอกชนถึงความคิดเห็นแล้วก็จะรวบรวมเสนอพระท่านนายกรัฐมนตรีหรือครม.ในนามรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นการทำจะทำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดครับการมีส่วนร่วมภาคประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเราเอาพนักงานราชการเอาเจ้าหน้าที่มากมายไปทำงานเพื่อดูแลเฝ้าประชาชนวันนี้ต้องการให้ประชาชนในตำบลหมู่บ้านเนี่ยช่วยกันดูแลตัวเองโดยมีเจ้าหน้าที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้สนับสนุนหรือผู้ร่วมปฏิบัติ หรือบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ค่ะในปีหน้าก็จะเห็นแนวทางเช่นเดิมนี้นะคะจากอาสาสมัครที่เป็นเครือข่ายนอกจากที่เป็นเจ้าหน้าที่ของอปทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆก็จะมีประชาชนนี่แหละเข้ามาร่วมกันมากขึ้นรวมทั้งปลุกจิตสำนึกมากขึ้นนะคะ ต้องถามท่านรัฐมนตรีให้ช่วยสรุปอีกครั้งว่าปีหน้าเนี่ยจะสร้างความมั่นใจอย่างไรในเรื่องของการลดอุบัติเหตุทางถนนที่ทางปภ.กระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพค่ะ
การสร้างความมั่นใจก็คือมาตรการต่างๆเนี่ยนะฮะต้องทำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องทำแล้วเราก็ต้องแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน
ค่ะ
เพราะประชาชนเองนั้นนะ เกิดขึ้นจากตัวเองและปฏิบัติของประชาชนเอง เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยจะได้แต่เพียงแต่อำนวยการเท่านั้นเอง
ค่ะ
อำนวยการให้ถนนดีอำนวยการเกี่ยวกับสัญญาณจราจรสัญญาณเกี่ยวกับแสงสว่างสัญญาณเกี่ยวกับไม่ให้คนเมาไปต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ล้วนแล้วแต่แล้วอำนวยการไว้แต่ภายนอกแต่ต้องแสวงหาความร่วมมืออย่างที่ ท่านทิบดีได้ว่าแล้วก็ประชาชนเองนั้นต้องร่วมมือร่วมใจว่าจะลดอุบัติเหตุของตัวเองลงได้โดยเชื่อฟังคำแนะนำของเราร่วมมือกับเราครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องอาศัยทุกภาคส่วนจริงๆอย่างที่ท่านรัฐมนตรีและก็ท่านอธิบดีปภ.ท่านบอกนะคะและนี่ก็ถือว่าเป็นการทำงานของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปี
ครับ
2556 นะคะที่ได้มีการรณรงค์ช่วง 7 วันอันตรายสงกรานต์เป็นสุขทุกคนปลอดภัยร่วมใจกันรักษาวัฒนธรรมที่มีกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานอื่นๆนะคะร่วมแรงร่วมใจกันนะคะที่จะลดอุบัติเหตุรักษาชีวิตพี่น้องประชาชนค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจโทชัดกุลดิลกนะคะแล้วก็ท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคุณจัดใจพรหมเลิศขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ